คราวนี้นะคะเรา 17 นาฬิกาแล้วแต่ว่า อุณหภูมิยัง 39 องศาอยู่เลยนะคะ อาจารย์ตุ่นเขาก็จะลงไปกระแทกน้ำ <laughs> อีกสักรอบนะคะ ดูบรรยากาศ น้ำนี่ก็คือน้ำร้อนนะคะ ไม่ใช่น้ำเย็นเด้อ น้ำร้อนเด้อ อ้าวโตนเลยโตน อาจารย์โตนเธอโตนลงไปเลย โตนก็พาหุ่นอันบอบบางของนางลงไปแล้วนะคะ
เย็นเย็นแล้วเย็นแล้วน้ำเย็นแล้ว
เย็นบ่ทางผุ่น แต่มันห่มมันสิเย็นอยู่
เย็นแล้วน้ำเย็นแล้ว
ระวังไปตำตรงปั๊มตรงนั้นนะนางลงแล้วนะคะ เดี๋ยวดิฉันก็จะลงไปเล่นกับนางด้วย ว่าไหวมันร้อนอีหลี
เอาเกิบมานำก่อน
ร้อนแฮง มากเลยนะคะ ขนาดหมานี่ก็ยังต้องลงน้ำเลย นี่มันยังนอนตากแดดไม่เป็นไรเลยนะนี่ โอ้ไม่เป็นไร